โอ้ทำอะไรนั่นนะ โอ้มาแคะฟัน เอาลงไปข้างล่างเลยไหม นี่ สวัสดีครับผมอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ นี่ทีมงานเสียโดมนะ เอาลงไปเลยลงไปเลย โอ้หักก่อนโอ้หักง่ายโพด เออลงไปเลย ของมันต้องมีครับ ไม้จิ้มแขว โอ้ เอาโคลนมาวางสนุกป่ะ นี่ เดินขึ้นมานี่กี่ตมเพียบเลยนะนี่ ตักไม่เต็มสักทีครับดินติดบุกกี ต้องใช้ตัวช่วยครับ ไป เออ แดดออกแล้วแดดออกแล้ว อ่า เออเอาไม้ดันขี้ตมอีกเออเออ อ่าโคตร แทงแรงๆหน่อย เออ <laughs> ไป ไม่มีรถไถ ก็จะเสียเวลาแมคโครทำทางหน่อยนะ รถไถก็ อยู่ไกลซะด้วยครับอยู่หน้างานหน่อยนะวิ่งไปวิ่งมาก็ลำบาก ไอ้ไฟข้างหลังนี่เขาต่อเข้าสวิตช์กุญแจหรือเปล่า หรือยังไงครับ หรือว่า ต่อสวิตช์แยก เนี่ยไฟไซเรนเนี่ย ต่อสวิตช์กุญแจหรือเปล่าครับ มา คันแรกครับ เออ โอ้สงวนศักดิ์ เดี๋ยววิทน้ำก่อน นี่ระหว่างรอก็ย่ำทางรอครับนี่ แจ๋ว เอาใส่ได้ครับ อ๋อ รุ่นนี้ถูกใจใครบ้าง ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ รุ่น สิบเอ็ด จากแต่ก่อนนี่ใช้เครื่องมิตซูนะ รุ่นนี้นี่หันมาเล่นอีซูซุครับ <laughs> สี่ เจ เจ แปดสิบเก้าแรงม้านะ ไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงแปดสิบเก้าแรงม้า เออ เพราะว่าเจ้าซูมิโตโม่นี่ ซูมิโตโม่นี่ก็เครื่อง สี่ เจ เจ แต่เขา เขาลงไว้ที่เก้าสิบห้าแรงม้านะเออ อันนี้แปดสิบเก้าแรงม้า ขึ้นอยู่กับเอ่อไอ้นี่หรือเปล่าการจูนหรือเปล่า จูนกล่องหรือเปล่า นะ อืม หรือไม่อยากจะเหมือนกันก็ได้นะ <laughs> พี่โม เขาเก้าสิบห้าแล้วอันนี้ก็เอา ไม่ต้องถึงครับแปดสิบเก้าก็พอนี่ โต โตไปแล้วว่าไป เออเออเออ อืมโอ้รถรอคิวเพียบเลยนถึงโน่นเลยนะนะ เนิบเนิบครับ มาคันต่อไปครับ สมอเงิน อ๋อ ช่วงนี้ราคารถดำก็ตกเป็นว่าเล่นเลยนะ ตกควบหวบเลยนะ มือสองรุ่นนี้ก็ไม่แรงนะตอนนี้ โอ้เดี๋ยวนี้นี่รถแลกแจกแถมเลยนะโอ้ขายแข่งกันเลย รถดำนะครับ มันเริ่มเยอะ พอเริ่มเยอะ ราคามันก็เริ่มลดไปเรื่อยครับ มันล้นครับ ไปนี่ดู กี่คิว โอ้ โอ้ เอ้คันนี้เป๋ๆตัวนี้ <laughs> มา รถไม่เสียรถไม่พัง ถือว่าโชคดีอาชีพนี้ ถ้ารถเสียรถพังมาก็โอ้ หลักพันนะครับไม่ใช่หลักร้อย บางอย่างก็หลักหมื่นนะ เอาจานโยก็เล่นคีย์อีกแล้ว มุมสวยอยู่นะ นี่ดูครับ มุมใช้ได้เลย มา โอ้ยเมฆฝนก็ก่อตัวแล้วครับนน นี่ถ้าเป็นรถผ่อนนี่คิดหนักเลยนะรถดำนะครับ ไอ้หน้าแรงก็วิ่งก็ ราคาถูก มาเจอหน้าฝนนี่ก็ <laughs> วิ่งไม่ค่อยได้ เออ คือมันจ้างแพงไม่ได้นะต้องเข้าใจนะ ประชาชนชาวบ้านนี่ ไม่ค่อยมีเงินนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีครับ ข้าวก็ราคาถูกมันสำปะหลังก็ราคาถูก จะจ้างแพงก็จ้างไม่ได้เออ ก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ได้นิดได้หน่อยก็ เอานะครับ ไป โอ้ โอ้ ล้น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  ดีนะนี่เขาไม่ให้ใส่ระแนงมาเนี่ย <laughs> ถ้าใส่ระแนงมาหนักกว่านี้อีก มาครับ ลงมาครับ เสียงปั๊มลมนะครับ ไอ้เต๊ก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 นะเสียงปั๊มลม เสียงนี่เหมือนรถเสียพีหนีก็เจิงเลยคันนี้ เสียพีก็โอ้โหถอดดำขายไปแล้วจะขึ้น ถังน้ำครับวิ่งน้ำดีกว่า วิ่งน้ำให้ โรงงานโซระยอง นะครับ ให้คนจีน ตอนนี้แถวระยองครับ จีนยึดแล้วนะครับ โรงงานมีแต่ของจีนล้วนๆครับ นี่จอดรอครับ ไป นี่กดปุ๊บปั๊มลมทำงานปั๊บ ตามคันเร่งเลยปั๊มลมเลยดูดิ อ่ะ คันนี้เหมือนจะเป็นอู่เสียจูนะ น่าจะเป็นอู่เสียจูนะ หมุนครึ่งรอบครับ นี่วางดินนิ่มๆ ดินขุดง่ายมากครับดิน แช่น้ำครับขุดสบายๆเลยครับ แมคโครนี่น้ำมันสองพันก็ได้เงินหลักหมื่นนะ นี่ส่วนรถดำนี่ น้ำมันหนึ่งพันนี่ได้เงินหลักร้อยนะ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะเออมันเป็นเรื่องจริงครับ ไป โอ้ดันช่วยนิดนึงครับ เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้